มึงจะไปไหน โถ่เอ้ย โอ้แอคแอคแอค แอคนี่แหละตัวน่ารำคาญที่สุดเลยของผมละ เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
อะไรวะมันเห็นอีกแล้วอ่ะ
เอ้า
หัวล้อแล้วหัวล้อแล้วหัวล้อป้อมดูดีเฮ้ยแต่กูโดนจังหวะนี้ว่าไง สัตว์แอคกูจะฆ่ามึง
First blood.
โดนแล้วครับ แต่เป๊ปนี่ของไวกว่าผมอีกอยู่กลางเนี่ย แล้ว แมทแมนก็โง่ด้วยครับจะคุยกัน ผัดกันให้ แต่แมทแมนนี่เวล10นะเนี่ยแมทแมนอู้ต่อเฮ้ยไม่เฮ้ยกูขอได้ไหมกูปล่อยเมาส์แป๊บ
It's been a long day.
สัตว์แอคกูจะฆ่ามึง
รอแป๊บเดี๋ยว20 วิ
โอ้ตีแรงโอ้โหมันมาหลังอ่ะไอ้คอร์รัปเต็ดอ่ะ
What? What the fuck?
โหแม่งถึก
โอ้กูขอมั่ง
กูก็ตีธรรมดา
มันมาแล้ว
โดนคอ กูก็เสือกโง่
บอก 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 บอกเลยมดกัด บอกเลยมดกัด บอกเลยมดกัด
Oh no! Oh no!
บอกเลยมดกัด
No! Oh no!
มดกัด
Oh shit! What up?
ไหน
Surprise, motherfucker.
โอ้โห โอ้ยเมื่อกี้มีคนคุยโทรศัพท์มานะครับ